สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทาง4ฮานอยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับก็ทำเป็นแยกนอยให้แต่ละรอบนะครับผมชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับ แนวทางตัวเลขก็ทำจากสูตรคำนวณเนาะมีหลุดแล้วก็มีเข้าเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับผมยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชค หรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆของเราน่าจะมาแค่รอบเดียวนะครับเนาะสายรูดเด้งๆกับสายเจาะ ฮานอยกาชาดนะครับให้ 9 กับ 3 ผลที่ออก 681 กับ 18 นะครับของเราไม่มานะครับหลุดไปกาชาดน้อยพิเศษให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 8 3 3 9 6 อันนี้ก็ไม่มานะครับเน้น 79 นะครับพี่ๆแต่มา 96 แต้มเดียวนะครับ ฮานอยปกตินะครับผมให้ 6 กับ 4 เนาะผลที่ออก 443 กับ 04 รอบนี้ใครรูดที่ 4 นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับ แล้วก็มาสายเจาะ 43 ตรงๆนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ นอย VIP ให้8กับ 4 ผลที่ออก 33760 อันนี้หลุดไปนะครับเมื่อวานนี้แนวทาง มาหาม 3 รอบนะครับพี่เนาะมาเลขหามนะครับนี่เลย 337 443 นะครับแล้วก็ 833 นะครับก็คือมาเลขหามนะครับ บทเขาจะมานะครับก็จะมาประมาณแบบนี้เนาะ ก็ยังดีของเราที่มาใน 1 รอบนะครับสายรูดเด้งๆนะครับรอบนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้จะเป็นวันพุธนะครับพุธที่21นะครับพุธที่21เนาะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนสิงหานะครับสิงหาคม นอยกาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข0กับเลข6สายรูดให้ไปที่เลข6 61 68 69 01 06 08 3ตัว0 6 1นะครับ ส่วนนอยพิเศษ นอยพิเศษนะครับผม นอยพิเศษให้ไปที่เลข 0 กับเลข 3 สายรูดให้ไปที่ เลข 3 34 36 38 04 06 08 3 ตัวให้ไปที่ 036 นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยกาชาดแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบในสูตรนี้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม อีกหน้านะครับผมจะเป็นใน ฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลข 3 กับเลข 8 สายรูดให้ไปที่ เลข 8 30 37 38 80 84 87 3 ตัวให้ไปที่380นะครับ ส่วนนอย VIP นอย VIP นะครับ ให้ไปที่เลข 8 กับเลข 2 สายรูดให้ไปที่เลข 8 83 86 89 23 26 29 3 ตัวให้ไปที่ 2 8 6 นะครับพี่ นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับทุกท่านนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ